ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ชีวิตหลังแยกทาง เก้า เกริกพล คิวงานแน่นจนสิ้นเดือนสิงหา ถือว่าแยกจากทางค่ายเก่าได้หมดถ้าสดชื่น ดังเวอร์จริงๆสำหรับน้องเก้า เกริกพล ที่มีคิวแสดงคอนเสิร์ตยาวเหยียด แถมเพลงก็ดังทะลุไปถึง 4 ล้านวิวแล้ว นาทีนี้ก็รับไปคนเดียวแบบไม่ต้องแบ่งใครเลย หลังจากที่เก้า เกริกพลนั้นผ่านมรสุมดราม่ากับสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ตลอดจนปมร้อนของเรื่องค่าตัวของนักร้องในค่าย ที่ต่างก็ได้ค่าตัวกันเพียงคนละ 300 และ 500 บาท อีกทั้งนักร้องในค่ายก็พากันลาออกทีเดียว 5 คนรวด ในขณะเดียวกันทางด้านทนายเจมส์ก็ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือน้องเก้า เกริกพล โดยการว่าความให้ในคดีแบ่งเงินจาก YouTube สำหรับเพลงดัง เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว ซึ่งขณะนี้ก็กำลังเตรียมจ่อฟ้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ในวันที่ 21 สิงหาคมที่จะถึงนี้ และสำหรับน้องเก้าแล้ว นับว่าชีวิตถึงคราวพลิกผัน เพราะตอนนี้น้องเก้าก็เดินหน้าลุยงานที่ตนเองรักอย่างเต็มตัว โดยมีงานคอนเสิร์ตติดต่อเข้ามามากมาย การันตีจากโพสต์ของน้องเก้าที่ระบุถึงคิวงานในเดือนสิงหาคม ที่มีคิวแสดงถึง 6 งานรวดเลยทีเดียว